จากจุดเริ่มต้นของคนที่ชอบเรื่องเพชร ดิฉันมีความสนใจธุรกิจเครื่องประดับมาตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่น จึงศึกษาด้านนี้โดยตรงที่สถาบันอัญมณีศาสตร์แห่งเอเชีย ต่อด้วยการเรียนออกแบบเครื่องประดับที่สถาบันอัญมณีศิลป์ จนได้รับประกาศนียบัตรและออกมาเปิดร้าน AIYARA GEMS ตั้งแต่ปี 2543 จนถึงทุกวันนี้ กว่า 20 ปีบนเส้นทางเครื่องประดับ AIYARA GEMS เราเป็นร้านเพชรเจ้าแรก ๆ ของไทยที่เปิดเว็บไซต์ให้ความรู้เรื่องเพชร และให้คำปรึกษาโดยมีพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญ ให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกคนอย่างเป็นกันเอง AIYARA GEMS จำหน่ายเพชรที่ได้มาตรฐาน ใบรับรองคุณภาพจากสถาบัน GIA เราเป็นผู้ผลิตออกแบบรับสั่งทำตัวเรือนทุกชนิด ด้วยช่างฝีมือผู้เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ และด้วยเครื่องมืออันทันสมัยทำให้ชิ้นงานเครื่องประดับ มีความปราณีตงดงาม ที่สำคัญคือราคายุติธรรม ซื่อสัตย์และตรงต่อเวลา ปัจจุบัน AIYARA GEMS ของเราคือร้านเพชรอันดับหนึ่งบนโลกออนไลน์ การันตีด้วยยอดผู้ติดตามร่วม 200,000 คนบน Facebook และผู้ติดตามอีกกว่า 400,000 คน ถูกใจอีกกว่า 5 ล้านคนบนแอปพลิเคชัน TikTok AIYARA GEMS เปิดให้บริการทุกวันที่ตึกมาดามตูนสวนมะลิ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที เรื่องเพชร เราคือมืออาชีพค่ะ